ดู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 กาบกาบดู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  ดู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 
หมูหมู
ดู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 เริ่มกันเลย เป็ดน้อยในโรงนาร้องกาบกาบกาบ
เจ้าลาในโรงนาร้อง
แม่วัวในโรงนาร้อง
หมูหมูหมู
กาบ ดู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  ฟ่าฟ่า ดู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  ดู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  ดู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 เริ่มกันเลย เจ้าหนูในพงไพรร้อง นกแก้วในพงไพรร้อง
และเสือในพงไพรร้อง
ตกคำเจ้านกฮูกร้อง
ตกคำแมวป่าก็เริ่มร้อง
เงาเงาเงา
ตกคำเจ้าหมาป่าร้อง
เงา
สวัสดีค่ะเด็กๆ ถึงเวลาของกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยฤดูหนาวมาแล้วจ้า เด็กๆทราบกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าประโยชน์ของฤดูหนาวมีอะไรบ้าง หนึ่งในประโยชน์ของฤดูหนาวก็คือการทำให้พืชผักผลไม้เนี่ยเจริญเติบโตสวยงาม วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องผักและผลไม้ในฤดูหนาวค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ผักในฤดูหนาวตัวอย่างเช่น ผักสลัดค่ะ ผักกาดขาว กะหล่ำปลี กะหล่ำดอก มะเขือเทศค่ะ ส่วนผลไม้ในฤดูหนาวตัวอย่างเช่น สตรอเบอรี่ ส้ม แตงโม องุ่น พุทรา ใบงานของเด็กๆวันนี้เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปการ์ตูนในฤดูหนาว วันนี้เรามาระบายสีให้สวยงามกันค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายสีพร้อมๆกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ใบงานสวยๆแบบนี้นะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยๆนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาอวดคุณครูกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูแกงก็นำมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย